สวัสดีครับ มีหลายคนสงสัยนะครับว่าเราสามารถหาน้ำพุหรือว่าน้ำอ่างหินกลิ้งอ่ะเล็กๆ มาตั้งบนโต๊ะทำงานได้ไหม แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับเราต้องคุยกันตรงนี้ก่อนว่าเรื่องของน้ำพุหรือว่าอ่างหินกลิ้งเนี่ยมันก็เป็นตัว activation เป็นตัวกระตุ้นชี่เนาะซึ่งการที่มันจะเกิดโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำตรงนั้นเนี่ยมันไปอยู่ในตำแหน่งไหนของบ้านหรือของตัวอาคารนะครับ ซึ่งการที่จะเอามาตั้งบนโต๊ะทำงานเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอย่างยิ่งก็คือเรื่องของความแรงของน้ำนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลในเรื่องของความชื้นมีน้ำกระเด็นหรือว่าเป็นเรื่องของความแรงของน้ำที่ทำให้เกิดเสียงดังนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าน้ำใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวกระตุ้นโชค ถ้าเราได้ยินเสียงน้ำชัดเจนเกินไป มักจะนำโชคร้ายมาให้มากกว่าโชคดีนะครับ มีข้อแนะนำนะครับ หากว่าโต๊ะทำงานของท่านเอง อยู่ส่วนตรงกลางด้านหน้าของตัวอาคาร หรือว่าส่วนตรงกลางด้านหลังของตัวอาคาร สามารถที่จะตั้งน้ำพุหรืออ่างหินกลิ้งบนโต๊ะทำงานได้ แต่ข้อห้ามนะครับก็คือการที่มีโต๊ะทำงานแล้วไปตั้งอ่างหินกลิ้งเนี่ยอยู่ตรงส่วนตรงกลางของบ้านนะครับการที่เรามีน้ำหรือมีสิ่งเคลื่อนไหวเนี่ยไปตั้งอยู่ตรงกลางของบ้าน มันจะนำพาโชคร้ายมาให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีผลดีเลย ก็สำหรับใครที่มีคำถามอย่างอื่นก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้แล้วผมจะมาตอบให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ